ช่วงเฮียซ้งเล่งหงชวนชิม สนับสนุนโดย น้ำดื่มสยาม ซักอึกไหม ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรรสชาติดีมีประโยชน์ ราคาย่อมเยา หาซื้อได้ที่บิ๊กซีและคาฟูทุกสาขา เครื่องดื่มชาดอกคำฝอยชนิดซองแช่ ตราบ้านสมุนไพรรสชาติดีมีประโยชน์ มีจำหน่ายที่ท็อปบิ๊กซีคาฟูและโกลเด้นเพรสทุกสาขาภัตตาคารเล่งหงพระรามสองและสุขุมวิทหกสิบสองต้นตำรับอาหารแต้จิ๋วที่เปิดมากว่า สี่สิบห้า ปี ครับพบกับช่วงเฮียซ้งเล่งหงชวนชิมอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ครับเฮียซ้งจะพาท่านผู้ชมครับมารู้จักกับอาหารสไตล์กวางตุ้งบ้างอยู่ที่เมืองกวางเจาครับร้านอาหารแห่งนี้ชื่อว่าร้านเป่าเยี่ยต้าจิ๋วโหลนะครับเป็นร้านอาหารที่ขายดิบขายดีมากเวลาคณะทัวร์ที่มาเที่ยวกวางโจวนะครับหรือมาเที่ยวกวางเจาเทสแฟร์ก็จะต้องฝากท้องไว้ที่ร้านอาหารแห่งนี้ครับที่ร้านแห่งนี้มีเมนูเด็ดที่เรียกว่าดังของเขาเลยนะครับก็คือ ผัดผักรวมมิตรครับผมการนำเอาเห็ดหอมเนี่ยมายัดไส้กับกุ้งก็ได้หมูก็ได้นะครับแล้วก็จะมีผลไม้แล้วก็เป็นผักเนี่ยผัดรวมกันอยู่ในนี้จานเดียวเลยที่สำคัญที่แปลกกว่าชาวบ้านเขาก็คือว่าเขามีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ไปคลุกกับงาขาวมาโรยไว้ด้านบนด้วยก็เป็นเมนูหนึ่งซึ่งแปลกดีเมนูที่สองที่อยากจะแนะนำก็คือถั่วฝักยาวปลาหมึกกับพริกนะครับผัดกับกะปิครับท่านผู้ชมครับอ้าวมาที่เมนูต่อไปที่มากวางเจาไม่กินเฮียซ้งตีตายเลยห่านย่างคนกวางตุ้งทำห่านอร่อยติดอันดับโลกและใครที่มาที่กวางเจาแล้วไม่ได้ลิ้มรสอาหารกวางตุ้งขนาดแท้ก็คือห่านมาไม่ถึงกวางเจาอีกหนึ่งเมนูก็คือหมูหันครับผมหมูหันของที่นี่นะครับเขาย่างแล้วก็นำไปราดกับน้ำมันนะครับเป็นสไตล์ที่แตกต่างจากบ้านเราหมูอย่างนี้ที่เล่งหงผมมีขาย <laughs> มานี่เลยคือเมนูยอดฮิตของคนกวางตุ้งก็คือหอยเชลล์กับวุ้นเส้นราดกับกระเทียมเป็นการนำเอาหอยเชลล์เนี่ยมารับประทานกับกระเทียมตัวที่โรยเข้าไปเนี่ยมันจะเพิ่มความอร่อยมากๆเลยเมนูนี้เล่งหงสุขุมวิทหกสิบสองมีขายนะครับมาที่นี่เมนูต่อไปเลยดีกว่าปลาราดพริกสามรสอันนี้ที่ไหนที่ไหนก็มีแต่เขาบอกว่าราดพริกสามรสที่อร่อยที่สุดอยู่ที่ฮ่องกงกับอยู่ที่กวางโจวครับผมปิดท้ายเมนูเป็นน้ำแกงครับเอาไว้กินระหว่างรับประทานอาหารวันนี้เขาจัดน้ำแกงสามเซียนมาให้ครับแต่เป็นสามเซียนข้นนะครับทั้งหมดนี้ครับคือเมนูอาหารกวางตุ้งที่ร้านเป่าเยี่ยต้าจิวโหลถ้าหากว่าท่านผู้ชมมาต้องมาลิ้มลองอาหารกวางตุ้งที่เมืองกวางเจาให้ได้ครับ
กินเที่ยว อราวเดอะเวิลด์ กินเที่ยว around the
นี่เป็ดย่างต้องจิ้มกับน้ำจิ้มบวยกรอบเปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวาน ของสไตล์กวางตุ้งครับ
ที่ทั่วโลก ไปกินไปเที่ยว ทุกที่ทั่วโลก
หนังกรอบมากเลยหอเจี๊ยะสไตล์กวางตุ้งเลยครับหมูหันครับผมหมูหันที่นี่นะครับก็กินกับซีอิ๊วดำครับแล้วก็น้ำตาลเป็นสไตล์ที่แปลก แต่ว่าต้องลองให้ได้ อือหือ กรอบมากเลย แต่มันติดมันหน่อยนะ ยอมอ้วนหน่อยก็แล้วกัน อาหารอร่อยก็ต้องมีอย่างเงี้ยมาที่เมนูนี้เลยนี่หอยเชลล์กินกับวุ้นเส้นกับกระเทียมครับผม อือหือหอยเชลล์สดกระเทียมก็สดเมนูนี้กินทุกครั้งไม่เคยผิดหวังเลยมาที่เมนูนี้เลยปลาสามรสออกแนวเปรี้ยวหวานหน่อยนะครับ อือหือ โอ้โหรสชาติคนกวางตุ้งทำไมทำน้ำเปรี้ยวหวานหรือสามรสเนี่ยได้อร่อยจริงๆเลยสุดยอดมาที่เมนูนี้เลยแหมมีทั้งแปะก๊วยมีทั้งเห็ดแล้วก็มีมะม่วงหิมพานต์มีแตง อือหือ ต่อด้วยแปะก๊วย อือ ต่อด้วยแตง <laughs> ต่อด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์ ทานแล้วผมว่าเด็ดสละติเลยละร้านอาหารบ้านเราน่าจะลองไปทำดูนะครับมาที่เมนูสุดท้ายเลยดีกว่าถั่วฝักยาวธรรมดาธรรมดากับปลาหมึกนะครับแต่ผัดกับกะปิเคยครับเผื่อท่านผู้ชมดูแล้วนะเอาไปผัดกินเองที่บ้านได้ใส่พริกเข้าไปหน่อยหนึ่งด้วย อือหือไอ้เจ้ากะปิเคยเนี่ยนะเวลาเรามาผัดเหมือนกับน้ำพริกเผาเนี่ยมันเข้ากับพืชผักต่างๆได้ลงตัวแล้วก็ดีจริงๆเลยละครับ
กินเที่ยว around the world กินเที่ยว around the world
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เวลาดีๆของกินเที่ยวอราวเดอะเวิลด์เนี่ยหมดอีกแล้วนะครับต้องขอขอบคุณครับสปอนเซอร์ผู้ใจดีครับบริษัทไดมอนด์ชายฮอลิเดย์จำกัดครับบริษัทลิสซิ่งกสิกรไทยจำกัดครับน้ำดื่มสยามนะครับชาดอกคำฝอยตราบ้านสมุนไพรเครื่องดื่มซึ่งสามารถหาซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปแล้วก็เวลาดื่มเนี่ยชาดอกคำฝอยเนี่ยช่วยทำให้เลือดต่างๆเนี่ยเลือดลมต่างๆหรือทำให้คนที่มีความดันสูงเนี่ยช่วยลดระดับความดันด้วยนะครับตามด้วยขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับปิดท้ายด้วยภัตตาคารเล่งหงพระรามสองและสุขุมวิทหกสิบสองครับภัตตาคารของครอบครัวผมเองนะครับถ้าหากว่าชอบทานอาหารกวางตุ้งก็ต้องมาที่กวางเจาครับแต่ถ้าหากว่าชอบอาหารแต้จิ๋วต้องไปที่ภัตตาคารเล่งหงทั้งสองสาขาของครอบครัวผมครับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาเฮียซ้งเล่งหงลาไปแล้วล่ะครับ